เออกดเลย
ไม่เจ็ด
อุ้ย
แปดทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยแปดเนี่ยเนี่ย นี่เลขอะไร เออเลขอะไร
ใครดู
บ๊ายบายอ้าย
เลขอะไรที่นับหาเมื่อกี้เลขอะไร
ใครวะ ใครวะ
ความจำสั้นขนาดนี้วะ
ฮะ
เลขอะไรที่นับหาได้เมื่อกี้ได้หนึ่งสองสามสี่เนี่ยเลขอะไร
นี่ขยับมาตรงนี้เอาเอากดมั่วแล้วลูกเอ้ย
เลขอะไร
เอามั่วแล้ว
เขียนเมื่อกี้เนี่ยนี่เลขอะไร เลขอะไรที่เขียนมา เลขสี่ เจ็ดอันนี้ไงโยนเลขสี่เนี่ย
โดนแดงกระทืบแล้ว
เออมันก็เลขสี่ไงไม่เจ็ด
ฮ่าฮ่าฮ่าไหนไหนดูสิ
นี่เลขอะไร
อ้ายน้ำลายหยดอื้อหือ
เลขอะไรบอกเมื่อกี้ นี่เลขอะไร
สนุกไหมอ่ะ สนุกไหมอ่ะเออ
นี่เลขอะไร เนี่ยเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยเหมือนตรงเนี้ย
ยาวอย่าเพิ่งลูกเอ้ยเอามือออกก่อนลูกเอ้ย
ถามว่าเลขอะไรหนูบอกเลขสี่ เหมือนกันไหมล่ะ เออมันเหมือนกันไหม แล้วมันไม่บอกว่าเลขสี่อ่ะ
สี่สี่ลูกเน่าก็สามลูก
นี่เลขอะไร
น้ำลายหมดแล้ว
เลขอะไร ท่องไหมสี่เจ็ด สี่เจ็ดแล้วชี้เลยชี้เหมือนเลข เลยชี้เลย
โอ้ย พอยังเล่นพอยัง
สี่เจ็ดเนี่ย
พอแล้วเนาะ
เออ พูดดิท่องมาเรื่อยๆ ท่องอีก
โอ้โห
ท่องอีก ท่องอีก ท่องอีก
โอ้ย
สี่
พอแล้ว มานี่ มานี่
สี่เจ็ด
เออ
พูดดังๆ
พอแล้ว
ไหนสี่สี่ตัวไหนสี่ สี่ตัวไหนเออไหนเจ็ด